สวัสดีครับทุกคน ครูพิทายนะฮะจากสถาบันภาษาเพื่อการสอบตรง thammasat ร์และจุฬา Topic Academy วันนี้มาพูดคุยนะครับแบ่งปันแล้วก็มาแชร์วิธีการในการเตรียมสอบ TU-GET นะครับใน Part Structure เนาะเพราะว่าข้อสอบ TU-GET เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 part ใหญ่ๆนะครับ Part Structure Part Vocabulary แล้วก็ Part Reading Comprehension นะครับซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของ Structure เนี่ยมันจะมีข้อสอบออก 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็น Error Identification นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นSentence Completion หรือบางคนอาจจะเรียกส่วนนี้ว่า Cloze Test ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกอะไรก็ตาม แต่มันก็คือการที่จะทำให้ประโยคมันสมบูรณ์ โดยที่จะมุ่งเน้นไปในการใช้ structure ของภาษานะครับหรือว่าในการใช้grammar หรือโครงสร้างไวยากรณ์นั่นเองเนาะ ทีนี้ในส่วนของการออกข้อสอบทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 25 ข้อใช่ไหมครับ ก็แบ่งครึ่งกันกับ error ครับ ถ้าสมมติ error ออก 12 sentence completion ก็ออก 13 ถ้า error ออก 13 sentence completion ก็จะออก 12 อ่ะ เฉลี่ยประมาณนี้เลย และที่สำคัญก็คือข้อสอบ TU-GET เนี่ยมันมีทั้งหมด 100 ข้อใช่ไหมครับ ก็ตีไปเลยข้อละ 10 คะแนน เพราะว่าคะแนนเต็มของเขาคือ 1,000 ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำข้อสอบใน part sentence structure ได้นะฮะ sentence completion ได้เนี่ยเราก็จะสามารถเก็บคะแนนได้ประมาณ 120-130 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง และเอาจริงๆ ผลพลอยได้จากการทำข้อสอบประเภท structure ได้ดี เราก็จะสามารถไปแปลใน part reading เนี่ยได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เพราะว่าจริงๆเนี่ยครูพิทาพยายามจะเน้นย้ำหลายรอบหลายครั้งเช่นกันว่า ในการที่จะอ่านให้เข้าใจเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่จะรู้ว่าคำศัพท์มันแปลว่าอะไรแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าโครงสร้างมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจโดยสมบูรณ์มากขึ้นเพราะอย่าลืมว่าในภาษาอังกฤษมันจะมี การเรียงลำดับการจัดวางคำนะครับการใช้ประโยค passive active ต่างๆ พวกนี้มันจะมีผลต่อการแปลหรือการทำความเข้าใจหรือการส่งความหมายผ่านการเขียนได้ทั้งหมดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะอยากเน้นย้ำนะครับแต่ว่าโอเค อันนั้นก็จะเป็นส่วนของการทำ part reading นะครับหรือว่าการเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการทำ writing แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเจาะลึกในการทำ sentence completion เป็นหลักนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับก็ครูพิทาอย่างที่บอกไปนะครับสอนอยู่ที่สถาบันภาษาเพื่อการสอบตรง thammasat ร์และจุฬา Topic Academy ก็แน่นอนประสบการณ์สอนภาษาอังกฤษมายาวนานกว่า10 14-15 ปีแล้วนะครับแล้วก็ เป็นอาจารย์อยู่ทางช่องครูปลูกปัญญาด้วย แล้วก็มีหนังสือนะครับวางขายอยู่ในร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่ติดอันดับเป็น bestseller เนี่ยมากกว่า 10 เล่ม แล้วก็แน่นอนมีประสบการณ์ในการสอนบรรยายทั้งใน สถานศึกษาในบริษัทองค์กรชั้นนำรวมถึงใน หน่วยงานราชการต่างๆนะครับทั่วประเทศด้วยเนาะในกรณีที่สนใจที่จะติดต่อหรือสอบถามหรือเรียนเพิ่มเติมนะครับก็นี่เลยครับฝากช่องทางในการติดตามให้ครูพิทายด้วยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าTwitter นะครับรวมถึง TikTok แล้วก็ YouTube ที่ Tyme Topic นะครับใน TikTok ต่างๆ ไม่ได้เป็นแบบเป็นคลิปเต้นเนาะก็จะเป็นลักษณะของคลิปให้ความรู้นะครับทางการใช้ภาษาอังกฤษ หรือการแนะนำคำภาษาอังกฤษที่ตรงกับความหมาย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะข้อสอบวัดมาตรฐานต่างๆ cutep TU-GET IELTS TOEFL ให้ความสำคัญมากๆนะครับก็จะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆฟรีทุกวันด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับรวมถึงคลิปวิดีโอดีๆ แบบที่จะมาติว trick และเทคนิคต่างๆ แบบนี้ด้วยนะครับหรือใครสนใจที่จะเรียนเพิ่มเติมหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ www.topiconline.net นะครับอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถที่จะเรียนได้เนาะมีทั้งคอร์สที่เหมือนแบบเป็นการเตรียมสอบ แล้วก็ลักษณะคอร์สที่สอนฟรีด้วยนะครับรวมถึงที่เบอร์โทร 0872156357 นะครับอ่ะโอเค พูดกันมาเยอะพอสมควรแล้วเราลองมาดูกันเลยในส่วนของข้อแรกนะครับ ข้อแรกจริงๆ ข้อสอบประเภท sentence completion เนี่ยทักษะจะคล้ายๆกับการทำข้อสอบ error เพราะมันคือข้อสอบ part structure เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจหรือถอดความออกมาก็คือว่าหลายคนมักจะเน้นการแปล เพราะเราคุ้นชินกับการแปลพยายามจะแปลก่อนเลย ข้อสอบ structure ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า part structure ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการโครงสร้างเป็นหลักครับสิ่งแรกที่ควรจะต้องทำเลยก็คือว่าการแบ่งตัดโครงสร้างออกมาก่อนว่า subject อยู่ตรงไหน verb อยู่ตรงไหนนะครับobject อยู่ตรงไหน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย object จะมีหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่กับว่า verb นั้นเนี่ยเป็น verb ที่มีกรรมหรือเป็น verb ที่ไม่มีกรรมนะครับพอเราตัดแบ่งประโยคได้เสร็จปุ๊บเนี่ยในแต่ละก้อนเช่นใน part ที่เป็น subject บางทีมันอาจจะยาวมาก มันอาจจะไม่ได้มี subject แค่ตัวเดียว มันอาจจะมีตัวขยายอื่นๆ ก็ต้องพิจารณาอีกว่ามันมี preposition ไหม ถ้ามี preposition ก็ตัดแบ่งตรง preposition มันมี clause ไหมนะฮะ clause ก็คือตัวที่เอามาขยายเป็นอนุประโยคที่เอามาขยายนะครับ ก็ต้องพยายามเช็คว่ามันมีตระกูล WH question ต่างๆ เอามาแทรกประโยคไหม which that who whom whose where when ต่างๆ พวกนี้มีเข้ามาแทรกไหม ถ้ามีก็ตัดประโยคด้วยนะครับ หรือในบางกรณีเนี่ยมันก็จะมี verb ประเภท verb ช่อง 3 หรือ verb ing ซึ่งอยู่ในรูปของ reduced relative clause เนี่ยนะครับ เอามาขยายประโยคด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามพิจารณา และอีกส่วนสุดท้ายก็คือลองพิจารณาว่ามันมีตัวเชื่อมมี conjunction หรือมี transition ตัวที่เหมือนแบบ add เพิ่มมาขยายความในรูปประโยคต่างๆ หรือไม่อย่างไรตรงไหนบ้าง พอเวลาเราตัดแต่ละส่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเลยว่า เอ้ยไอตัวที่เหมือนแบบเขา blank ไว้อะมันจะอยู่ใน part of speech ตัวไหน มันจะอยู่ในรูปของ noun pronoun verb adverb adjective อยู่ conjunction หรืออะไร เราสามารถที่จะเหมือนแบบเอาคำตรงนั้นนะที่อยู่ใน choice เนี่ยมันเติมให้ได้เหมือนแบบสมบูรณ์และถูกต้องมากที่สุดนะครับ ซึ่งข้อสอบหลักๆเนี่ยจะเน้นตรงนี้จริงๆ error ก็ประมาณนี้เหมือนกันต้องดูก่อนว่าตัวที่เขาขีดไว้เนี่ยนะครับมันอยู่ใน part of speech ไหนแล้วไอ้ที่เขาเขียนไว้มันถูกต้องแล้วหรือยัง แต่ถ้าเป็น sentence completion ก็คือที่ว่างไว้เนี่ยมันอยู่ใน part of speech แบบไหน แล้วเราควรจะต้องหาตัวไหนมาเติมเพื่อที่จะเหมือนแบบ recheck แล้วก็สามารถที่จะตอบข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดเนาะจริงๆ ทักษะตรงนี้ก็หยิบเอาไปใช้ในการเขียนจริงๆ เป็น writing หรือว่าเป็น speaking จริงๆ ก็ด้วยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างกรณีแรกอ่ะมันมีคอมมาเนี่ยประโยคข้างหน้าแล้วก็คอมมาแล้วบอกว่า Prajinburi is organizing rafting excursions through Nadi district ลักษณะแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นภาพชัดก็คือปราจีนบุรีตรงนี้เนี่ยมันคือ subject เพราะว่าเรามี verb is อยู่ตรงนี้แล้วเรา verb is เนี่ยตามด้วย verb ing ก็คือ is organizing ลักษณะแบบนี้มันอยู่ใน tense อะไรครับ มันก็คือ continuous เนาะนะครับโอเคปราจีนบุรี is organizing rafting excursions นะ rafting excursions ก็คือทำหน้าที่เป็น object นะ through เนี่ย through ก็คือเป็น preposition นะเห็นไหมฮะ preposition จะตามด้วยคำนามเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ through Nadi district ทีนี้แสดงว่าไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่เหมือนแบบเอามาขยายความในภาพรวมนะครับ หรืออาจจะมีsubordinating conjunction นะครับ เพราะว่าประโยคข้างหลังมันครบสมบูรณ์แล้วมี subject มี verb มี object เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูใน choice เขาก็จะมีตั้งแต่ to seek for seeking to people แล้วก็ for people ซึ่งในลักษณะแบบนี้ แสดงว่ามันจะต้องใช้เป็น preposition เพื่อเอามาขยายประโยคเป็น prepositional phrase นะฮะมาขยายรูปของประโยคทั้งหมดว่าสำหรับสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ในเวลานั้นในเวลานี้อะไรประเภทนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไป preposition จะตามด้วยคำนามเนาะยกเว้น to ยกเว้น to เพราะว่าโครงสร้าง to เนี่ยสามารถที่จะตามด้วย verb 0ได้ verb 0คือ verb ที่ยังไม่เปลี่ยนรูปใดๆเลยเป็น verb base form นะครับที่เรามาเช็คซิเขาบอกว่า to seek adventure for people to seek adventure for people ในกรณีแบบนี้เนี่ย to seek seek something มันควรจะตามด้วยเหมือนแบบเป็น object ของ seek แล้วนะครับ ทีนี้เหมือนแบบเพื่อที่จะมองหาความท้าทายสำหรับคนมันดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ แปลกๆไปนิดนึงอ่ะเก็บไว้ในใจก่อน อันที่2 for seeking adventure people ก็คือเหมือนแบบสำหรับการที่จะมองหาคนที่เหมือนแบบเป็น adventure ก็คือคนที่ชอบความท้าทายตื่นเต้นผจญภัย แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นลักษณะของปราจีนบุรี is organizing คือมีการจัดการกำลังจัดการ rafting excursions excursions แปลว่าการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางระยะสั้น การออกนอกลู่นอกทางหลายหลากหลายความหมายเลย แต่ว่าในบริบทนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำไมฮะ เป็นการท่องเที่ยว เพราะว่า rafting เนี่ยก็เป็นการเหมือนแบบล่องแพล่องแก่งสไตล์นี้ ก็คือแสดงว่ากำลังมีการจัดการการท่องเที่ยวแบบล่องแพล่องแก่งนะฮะตรงบริเวณของนะฮะผ่านอำเภอนาดี เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้แสดงว่ามันไม่ได้เหมือนแบบสำหรับการมองหาคนที่ชื่นชอบ อันนี้มันจะต้องเหมือนแบบ มันเป็นลักษณะของการที่สำหรับคนที่มองหาใช่ไหมสำหรับคนที่ชื่นชอบกับการผจญภัยเนี่ยปราจีนบุรีเนี่ยกำลังจัดการในการท่องเที่ยวแบบล่องแพล่องแก่งตรงนี้เอาไว้รองรับ ซึ่งตรงนี้มันจะสมเหตุสมผลที่สุดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้ไอเดียนั้นเนี่ยลองมา recheck ใน choice ต่างๆ อย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 2 มันกลายเป็นเหมือนแบบ for seeking people นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ seeking people เนาะ to people seek adventure to people seek adventure ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า to people seek ตรงนี้มันจะกลายเป็น verb เป็น verb แท้โดยที่ไม่มีคำเชื่อมมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันกลายเป็นตามด้วยประโยค ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ for people seeking adventure เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของข้อ 4 เนี่ยจะตรงประเด็นมากที่สุดก็คือสำหรับคน ที่ซึ่งมองหาความแบบ ที่เหมือนแบบที่ซึ่งชื่นชอบหรือมีความสนุกกับการผจญภัย นะเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะชัดเจนเพราะว่า for people seeking ตรงนี้เนี่ยมันคือ reduced relative clause ที่ย่อมาจาก who นะ who seek ประมาณนี้ who seek adventure ก็เหมือนแบบสำหรับคนที่เหมือนแบบมองหาหรือเหมือนแบบกำลัง สนใจนะครับการผจญภัยต่างๆนะครับปราจีนบุรีเนี่ยกำลังจัดอันนี้นะอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะของการเชิญชวน ดังนั้นเนี่ย choice ที่ 4 จะเหมือนแบบถูกต้องแล้วก็ตรงประเด็นมากที่สุดนั่นเอง เราตอบ choice ที่ 4 ได้เลยนะครับ เป็นมุมมองในเรื่องของการใช้ทั้ง structure แล้วก็อาจจะต้องใช้ทักษะในแง่ของการแปลเข้ามาผสมด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกไปการแปลเนี่ยมักจะอยู่ในท้ายที่สุดของกระบวนการในการพิจารณาข้อสอบประเภท structure นั่นเองนะครับ ข้อ 2 นะฮะ landslides and flooding caused by heavy rain dot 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 in China's northwest ทีนี้สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือเราจะเห็นว่านะครับ landslides and flooding ในกรณีแบบนี้ now and now นะครับเป็นรูปของ parallel โอเค now and now แสดงว่าตรงนี้เป็น subject แล้วเราตัดตรงนี้ หลายคนเห็นคำว่า caused เอ๊ะ มันควรจะเป็น verb สิ ถูกต้องไหมแต่ว่าเราสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีคำว่า by ตามมาด้วยตรงนี้ caused by แสดงให้เห็นชัดมากเลยว่ามันน่าจะนะเวลาเรารู้รูปประโยคเนี่ยเราเดากันเลย คือมันน่าจะอยู่ในรูปของpassive voice นะครับก็คือถูกมีสาเหตุมาจากนะเหมือนแบบเกิดมาจากนั่นเองลักษณะแบบนี้ ในรูปแบบตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในรูปที่เราเรียกว่า reduced relative clause มาอีกแล้วเห็นไหมออกข้อสอบบ่อยนะครับ มันก็จะย่อมาจากทำไมเอ่ย which นั่นเอง which ในรูปนี้น่าจะอยู่ใน อดีต เพราะว่าดูจากรูปของใน choice เนี่ยนะครับอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันก็แล้วแต่ มันก็ควรจะย่อมาจากเป็น which were caused by ที่ซึ่งมีสาเหตุมาจาก heavy rain แล้วก็เราก็ตัดตรงนี้ ซึ่งเป็นลักษณะของประโยคที่เอามาขยายที่เหมือนแบบประมาณว่า landslides นะก็คือเหมือนแบบดินถล่มเนี่ยแล้วก็ flooding ก็คือน้ำท่วมเนี่ยนะฮะที่ซึ่งมีสาเหตุมาจากเห็นไหมครับ มันก็จะค่อนข้างชัดเจน ที่ซึ่งมีสาเหตุมาจากฝนที่ตกหนัก ดังนั้นเนี่ยพี่ไทยก็เลยเลือกใช้เป็น were เพราะว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะเราเล่าเรื่องในอดีตแล้วนะครับจุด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  in China's northwest ฉะนั้นสิ่งที่เราเจอณตอนนี้เนี่ยเราก็เลยทราบว่าอ๋อก้อนนี้เนี่ยมันเป็นก้อนของ subject ใช่ไหมครับ สิ่งที่ขาดหายไปตอนนี้คือเราต้องการ verb แท้ของประโยคใช่ไหมครับ เราต้องการ verb แท้ของประโยค เพราะว่าไอตัว caused by heavy rain เนี่ยมันกลายเป็นตัวที่เป็น relative clause เอามาขยายความเฉยๆว่าเอ้ยไอ landslide กับ flooding เนี่ยที่ซึ่งมีสาเหตุมาจากอันนี้เนี่ยมันจุดๆๆในบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเรามาหา verb แท้เลยนะครับพี่ได้สอนง่ายๆ รวดเร็วนิดนึงว่า verb แท้ประกอบไปด้วยดังนี้เลยครับ verb ช่อง 1 verb ช่อง 2 แล้วก็ verb ตระกูล verb ช่วยต่างๆนะครับ ส่วน verb ไม่แท้เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะมี verb ช่อง0คือ verb base form ไม่เปลี่ยนรูปนะครับ verb ช่อง3นะครับและแน่นอนสุดท้ายเป็น verb ing verb ing นั่นเองเพราะฉะนั้นตีความเลยบรรดาที่มีตระกูลที่เป็น verb ไม่แท้คือ verb 0 verb 3แล้วก็ verb ing เราตัดออกก่อนเลย killing มี comma แล้วก็ killing ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ verb แท้เนาะ and 52 people were killed นะ and 52 people were killed คำว่า and เนี่ยมันต้องเชื่อมเป็นไปแล้ว แต่ว่าเรามี and ในตรงบริเวณก้อนแรกตรงนี้ไปแล้วเห็นไหมเรามี and ก้อนแรกตรงนี้ไปแล้วคือสาเหตุอันนี้เนี่ยมันจะต้องเหมือนแบบทำให้เกิดอะไรสักอย่างแล้วล่ะมันไม่ใช่ว่าเหมือนแบบและ 52 คนถูกฆ่าซึ่ง มันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้มี verb แท้คอยที่จะสนับสนุนตัว subject หลัก นั่นก็คือ landslides and flooding ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice ที่ 2 ก็เลยยังไม่ถูกต้อง ส่วน choice ที่ 3 มีคอมมาแบบนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ verb แท้ เพราะว่าเวลามีคอมมามันมักจะเป็นตัวขยายนะครับ และสุดท้ายคือ have killed 51 people ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยถูกต้องนะครับ เราควรจะตอบเป็น choice ที่ 4 เพราะว่ามันเป็น verb แท้ have เนี่ยก็คือ verb ช่องที่ 1 แล้วก็ทำหน้าที่เป็น verb ช่วยด้วย killed เป็น verb หลักนะครับ แล้วก็อยู่ใน verb ช่อง 3 ซึ่ง have killed เนี่ยมันจะอยู่ในโครงสร้างของประโยคที่เป็น perfect tense นั่นก็คือ verb to have ตามด้วย verb ช่อง 3 ใช่ไหมครับก็คือ landslide กับ flooding เนี่ยนะครับ ได้เหมือนแบบฆ่าคนเนี่ย 51 คนนะได้ฆ่าคนจำนวน 51 คนในบริเวณพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เห็นไหมมันก็จะค่อนข้างสมเหตุสมผลนั่นเองนะครับอ่ะ ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าสมมติหลายคนถามว่า อ้าวทำไมตรงนี้มันใช้เป็นลักษณะของ present นะครับเป็น present perfect ได้นะครับ เนื่องจากว่าในเชิงแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็คือว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วคือเหมือนแบบ landslide กับ flooding เนี่ยที่ซึ่งแบบมีสาเหตุมาจากอันนี้ คือเราเล่าหรือปูทางมาจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมาจากอันนี้นะครับมันได้ฆ่าคนไปแล้วนะคำว่าได้ฆ่าคนไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้อยู่ในรูป perfect ได้เพราะ perfect เนี่ยเราเอาไว้อธิบายนะครับในส่วนของการที่บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนั่นเองนะครับเราพูดถึงวัตถุประสงค์ว่าเออสิ่งนี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว โดยที่ไม่ได้สนใจเวลานะก็เกิดขึ้นเสร็จละเรียบร้อยไปแล้วฉะนั้นเนี่ยการฆ่าคนฆ่าผ่านไปแล้วหมายถึงว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันทำให้คนตายมันเกิดผ่านไปแล้วเสร็จแล้วนั่นเอง เราก็เลยใช้เป็นลักษณะของperfect ได้เนาะนะครับข้อสอบอาจจะต้องการเอามาหลอกล่อเราด้วยพอสมควรนะครับในแง่ของการใช้ structure ข้อ 3 นะครับ Auto part makers have urged dot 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 raids on raw materials อ่ะโอเค auto part makers นะอันนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็น subject ใช่ไหมครับ ตัด have have urged มาอีกรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของperfect ใช่ไหมครับ เป็น present perfect อ่ะตรงนี้ให้เห็นเป็น verb เลย แน่นอนว่าข้างหลังมาเนี่ยมันจะควรจะต้องเป็น object ถูกต้องไหมแต่ดูใน choice เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะพิจารณาเลย ดูใน choice เนี่ยบอกว่าurge the government for reducing นะ แต่ในรูปแบบโครงสร้างแบบนี้นะครับ ทุกคนจำไว้เลยว่าในเชิงของการใช้คำศัพท์กลุ่มประเภทที่บอกวัตถุประสงค์ บอกความต้องการบอกความปรารถนาเป็นลักษณะเชิงแบบ บอกความต้องการบอกความปรารถนาเป็นคำแนะนำพวกนี้ครับ มันจะอยู่ใน mood ที่เราเรียกว่า subjunctive mood คือในอดีตเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษของเรามันจะแบ่งออกเป็น 3 mood ใหญ่ๆ mood แรกก็คือเป็น mood ที่เราเรียกว่าเป็น indicative นะ indicative mood นะ indicative mood เนี่ยก็คือเป็นแบบเอาไว้ใช้ในประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามสไตล์นี้ อีกอันหนึงเป็น imperative mood นะ imperative mood ก็คือเป็นประโยคคำสั่งหรือเป็นประโยค ขอร้องนะฮะ ซึ่งประโยคประเภทนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น verb ศูนย์ขึ้นต้นประโยคเลยนะฮะ เช่นเหมือนแบบ do it now อย่างเงี้ย หรือ please do it ในลักษณะประเภทนี้ใช่ไหมครับ และอีกก้อนหนึ่งสุดท้ายนะครับก็คือ subjunctive mood ก็คือเป็น mood ที่เอาไว้แบบแนะนำนะมีการเหมือนแบบชี้แจงหรือว่าเหมือนแบบบอกความปรารถนาบอกความต้องการหรือความคาดหวังอะไรตระกูลพวกนี้ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมครับ มันเป็นความคาดหวังเป็นการแนะนำหรือเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เราคาดการณ์นะตระกูลนี้เราจะใช้เป็น subjunctive ซึ่งคำว่า urge เนี่ยมันแปลว่ากระตุ้นนะกระตุ้นก็สไตล์ประมาณว่าเออกระตุ้นให้อันเนี้ยทำอันนี้ ฉะนั้นในลักษณะของโครงสร้างประโยคแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยจะต้องเป็น urge แล้วตามด้วย that โครงสร้างประโยคนี้จะ urge ตามด้วย that ตามด้วย subject แล้วตามด้วย verb 0โอเคไหมครับ มันจะอยู่ในรูปแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็ดูตามโครงสร้างนี้เราจะได้ว่าอ๋อ have urged อะไร that the government reduce แบบนี้ได้เลย that the government reduce ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคุ้นชินว่า อ้าว ประธานหลัง that เนี่ยเป็น the government มันเป็น singular นี่ข้างหลังควรจะเป็น reduce แบบเติม s หรือเปล่า ในลักษณะแบบนี้อย่างที่พี่ไทยบอกไปครับ มันอยู่ใน subjunctive mood ไม่ได้อยู่ใน indicative mood ถ้าเป็น indicative mood ซึ่งเราคุ้นชินทั่วไปถูกต้องเลยต้องเป็น the government แล้วก็ตามด้วยreduce แบบเติม s แต่ในเชิงนี้อย่างที่บอกครับ มันอยู่ในรูป subjunctive mood นะครับ มันก็เลยเป็นการเหมือนแบบแนะนำการกระตุ้นก็คือกระตุ้นทำให้รัฐบาลเนี่ยลดนะลดอัตราหรือลดราคาของ raw materials ก็คือวัตถุดิบต่างๆ ลงใช่ไหมครับ ในลักษณะแบบนี้เป็นการกระตุ้นแสดงว่ามันยังไม่เกิดขึ้นจริง เป็นเหตุการณ์แบบกระตุ้นหรือแบบขอร้องให้รัฐบาลเนี่ยช่วยลด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าทำไมตรงนี้ถึงกลายเป็น verb ศูนย์เพราะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมีคำว่า should นะครับแต่เขาละเอาไว้เขาไม่ได้เขียนลงไป มันเลยกลายเป็น subject แล้วบวกด้วย verb ศูนย์ไปเลยโอเคเนาะซึ่งverb กลุ่มตระกูลนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เหมือนแบบ ask require request นะ ask require request นะครับsuggest นะครับ advise recommend นะมี urge มีinsist นะมี order มี design ตระกูลพวกนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาหรือประโยคข้างหลังที่ตามมาจะเป็นเชิงของการแนะนำและยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง เราจะใช้อยู่ในรูปแบบนี้หมดเลยคือตามด้วย that แบบนี้นะครับ that แล้วก็บวก subject และบวกด้วย verb ช่องศูนย์นั่นเอง เป็นลักษณะของ present subjunctive นั่นเองนะครับ ในเชิงนี้เนาะอ่ะโอเค ข้ออ่ะเดี๋ยวแปลนิดนึงก่อน เดี๋ยวหลายคนอาจจะงงนะครับ auto part makers นะครับ ก็คือเหมือนแบบเป็นผู้ผลิต auto part ก็คือชิ้นส่วนยานยนต์ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยได้กระตุ้นให้รัฐบาลเนี่ยควรที่จะต้องเหมือนแบบลดราคาหรือลดอัตราของraw materials นะครับ ในที่นี้ rate น่าจะแบบเชิงของอัตราราคานะครับ ของวัตถุดิบนั่นเองข้อ 4 นะครับ The Education Ministry is asking for a ban on sales of alcohol at petrol stations and convenience stores dot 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 The Education Ministry subject is asking verb ใช่ไหมฮะ verb นะ it's asking asking for for เนี่ยเป็น preposition ที่ต้องตามหลัง asking อยู่แล้ว ask for เหมือนแบบขอร้องร้องขอนะฮะนะร้องขออะไรเอ่ย a ban นี่ไง ก็คือเป็นคำนามตามหลัง preposition นะฮะ a ban on sale a ban อะไร a ban on sale of alcohol ที่ไหน at petrol stations and convenience store ซึ่งแน่นอนว่าก้อนนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันครบสมบูรณ์ในประโยคละนะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะเหมือนแบบกำลังมีการเรียกร้องการแบนนะก็คือเหมือนแบบการห้ามหรือการไม่สนับสนุนหรือการยุตินะครับในการขายแอลกอฮอล์ที่petrol stations ก็สถานีเชื้อเพลิงก็ปั๊มน้ำมันพูดง่ายๆ and convenience stores แล้วก็ร้านขายของสะดวกซื้อทั่วไป จุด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 อ่ะเรามาดู choice ก่อนเลยครับ to help preventing ลักษณะแบบนี้เราเจอ to help แล้วตามด้วย preventing ก็ผิดทันทีครับ เพราะว่า help บวก verb 0 help บวก verb 0 เพราะฉะนั้นต้องกลายเป็น to help prevent โอเค ไม่ใช่ to help preventing นะครับ so that drunk driving be prevented so that นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อจะ แต่ว่าตามหลัง that ต้องเป็น clause subject บวก verb ครับ ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยมันไม่มี verb แท้ เพราะว่าตรงนี้มันมี verb แค่ be prevented be เป็น verb 0 ไม่ใช่ verb แท้อย่างที่สอนไปเมื่อกี้ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ so as to help prevent drunk driving นะ so as to แปลว่าเพื่อว่าเพื่อที่จะ ซึ่ง so as to จะตามด้วย verb หรือ noun ก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ตามด้วย verb help help ตามด้วย prevent verb 0ถูกต้องแล้วนะฮะprevent อะไร drunk driving เพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะช่วยป้องกันเหมือนแบบการขับขี่เหมือนแบบการเมาไปขับขี่อะไรเงี้ย drunk driving ก็คือการขับขี่โดยที่มึนเมาอะไรพวกนี้นะครับส่วนข้อ 4 in order that in order that แน่นอนต้องตามด้วยclause หรือว่าประโยคใช่ไหม subject บวก verb they prevent they มาจากไหนอ่ะซึ่งในลักษณะแบบนี้การเหมือนแบบ prevent เนี่ยน่าจะเป็นเชิงของ การแบนตรงนี้ต่างหากใช่ไหมการแบนเนี่ยจะช่วยป้องกัน ทีนี้การแบนเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเป็น a ban เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น singular แต่ว่า they เนี่ยมันเป็น plural มันแทนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตัดทิ้งเหลือ choice เดียวที่จะตอบได้ก็คือ choice ที่ 3 นั่นเองครับแต่แน อ่ะตะกี้ยกนิ้วนะเดี๋ยวจะบอกว่า 3 แล้วทำไมโชว์1อ่ะ3 3แต่แน่ <laughs> นะครับ และสุดท้ายนะครับข้อ 5 Local banks have seized many properties from owners dot dot to pay debts นะอันนี้ออกเสียงว่า debt นะครับนะไม่ต้องออกเสียงบอใบไม้เลยเป็น debt เป็นทอทหารไปเลย debt เพราะถ้าออกเสียงบอใบไม้มันจะออกเสียงเชิงของ depth แบบนั้นจะแปลว่าลึกนะครับถ้าแบบนี้จะแปลว่าลึกความลึกนะครับdepth แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนแบบตัว b เฉยๆแบบนี้ที่แปลว่าหนี้เราจะแปลใช้คำว่า debt โอเคเนาะ debt ออกทอทหารอย่างเดียวนะครับ เวลาลงท้ายด้วยตัว t ต้องลง t ด้วยนะครับเป็น debt โอเค local bank นะ local banks นะครับ subject have seized verb นะ seize อะไร many properties ตรงนี้เป็น object นะครับ from เป็น preposition from owners dot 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 ซึ่งประโยคข้างหน้าครบแล้วหาตัวมาขยายแน่นอนอ่ะ due to fail due to จำไว้แปลว่าเพราะว่านะครับ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ owing to เหมือนกัน owing to หรือ because of นะครับ <coughs> ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามนะไม่ว่าจะเป็น owing to because of หรือ due to ต้องตามด้วยนามแต่ fail เป็น verb ฉะนั้นมันไม่ได้นะครับนะ in case that fail in case that บอกแล้วว่า that ต้องตามด้วย subject บวก verb ก็คือ clause จู่ๆมา fail เลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ข้อ 3 because they fail because ต้องตามด้วย subject บวก verb ซึ่งในกรณีแบบนี้ because they เป็น subject verb คือ fail ถูกต้องเก็บไว้ในใจ ข้อ 4 who having failed จำไว้เลยครับ relative clause อย่างหนึ่งนะครับ who ใช้กับคนและบวกด้วย verb เท่านั้น ซึ่งก็ต้องเป็น verb แท้ด้วยนะครับอ่ะ who บวกด้วย verb แท้เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ย having ไม่ใช่ verb แท้ เคยสอนไปแล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยข้อ 4 ก็ตัดทิ้งเหลือ choice เดียวเลยก็คือ choice ที่ 3 นั่นเองนะง่ายมากเลยเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากมากเลย ค่อยๆ แบ่งค่อยๆ จัดสรรแล้วก็ตัดส่วนของประโยค แล้วก็จะสามารถทำข้อสอบได้ง่ายขึ้น แล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะก็ตัด choice ตัวที่เหมือนแบบไม่ใช่แน่นอนเนี่ยออกไปก่อนนะจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจในบริบทต่างๆ สังเกตเห็นไหมว่าในช่วงข้อหลังๆพี่ไทยก็จะให้เทคนิคใหม่ นั่นก็คือว่าถ้าเราตัด choice นะครับดูแค่ choice เนี่ยเราก็ตัดข้อที่มันผิด grammar ของ choice เองเนี่ยออกได้เลย แล้วก็เหมือนแบบบางข้อเนี่ยแทบจะไม่ต้องอ่านโจทย์เลยก็ว่าได้ อย่างข้อ5เนี่ยจริงๆไม่ต้องอ่านโจทย์ก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าต้องตอบ 3 เพราะว่า 1 2 และ 4เนี่ยมันผิดโครงสร้างนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าแปลก็คือ local banks ก็คือธนาคารท้องถิ่นเนี่ย have seized ก็คือเหมือนแบบประมาณว่าอายัดนะอายัด many properties นะก็คืออายัดหลักทรัพย์นะหลากหลายอันเลยนะหลักเหมือนแบบจำนวนมากนะครับ from owners นะจากเจ้าของที่ซึ่งทำไมเอ่ย อ๋อเนี่ยจากเจ้าของเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้นั่นเองก็คือ fail ก็คือเหมือนแบบล้มเหลวในการจ่ายหนี้พูดง่ายๆก็คือว่า ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นั่นเองโอเคเนาะลักษณะสไตล์แบบนี้นะครับก็จะออกข้อสอบ TU-GET ใน part sentence structure อยู่บ่อยๆนะครับ sentence completion เนาะจริงๆแล้วนะครับการเรียนในคลิปนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เหมือนแบบเฉพาะจะเตรียมสอบ TU-GET ได้อย่างเดียวแต่ยัง adapt เอาไปใช้ในการเตรียมสอบประเภทอื่นๆได้ด้วยแต่ต้องยอมรับเลยว่าข้อสอบ TU-GET ออกข้อสอบมาหลอกล่อโดยใช้เหมือนแบบโครงสร้างที่อาจจะ advanced พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็ค่อยๆดูแล้วก็พินิจพิจารณาดีๆให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วเราก็จะทำข้อสอบได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดใครทำข้อสอบใน part นี้ของ TU-GET แล้วได้คะแนนที่ดีมาโดยตลอดเนี่ยนะครับแสดงว่าไปทำข้อสอบใน part อื่นก็จะง่ายสบายมากและที่สำคัญคือจะเอาไปใช้ในการทำข้อสอบประเภท writing หรือ speaking จริงๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นเพราะเราสามารถที่จะเหมือนแบบ you can correct yourself นึกภาพไหมคุณสามารถที่จะแก้ไขงานเขียนหรือการพูดของคุณเนี่ยได้ด้วยตัวเองในระหว่างที่อยู่ในห้องสอบนะซึ่ง choice แล้วก็ช็อตแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับหวังว่า 5 ข้อที่ผ่านมาจะเป็นประโยชน์และสามารถที่จะช่วยทำให้เราเกิดความเข้าใจแล้วก็มีเทคนิคและทักษะในการเอาไปข้อสอบ ไปในการไปทำข้อสอบได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอให้ทำข้อสอบใน part นี้ได้เต็มแล้วก็ขอให้ใครก็ตามนะครับที่ไปสอบได้คะแนน TU-GET สูงๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะมาเตรียมสอบกับครูพี่ทาม์ยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับขอประชาสัมพันธ์สักรอบนึง www.topiconline นะครับ .net/courses นะ /tuget นะครับ แบบนี้โอเคเนาะนะครับ จริงๆแล้วครูพี่ทาม์ยมีสอนในส่วนของหลักสูตรนานาชาติเนี่ยมาทุกอันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นIELTS นะครับTOEFL TU-GET CUTEP นะครับ SAT แล้วก็เป็น Academic Writing นะครับรวมไปถึงประเภทของ ในการเตรียมสอบอินเตอร์อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเช่นบางทีอาจจะเตรียมสอบพวกกลุ่ม GED ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูผ่านเว็บไซต์ทดลองเรียนเพิ่มเติมอื่นๆก็ได้แล้วก็ขออนุญาตฝากเป็นประชาสัมพันธ์หนังสือที่วางขายในร้านหนังสือชั้นนำต่างๆทั่วไปแล้วก็จริงๆจะมีอัปเดตเพิ่มเติมที่ไม่ได้วางแล้วก็กำลังจะวางนั่นก็คือในตระกูลของการสอบเตรียมสอบ TOEIC นะครับการเตรียมสอบ TU-GET CUTEP แล้วก็มี Academic Vocabulary นะครับที่มีวางขายอยู่แล้วในร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามกันในผ่านช่องทางนี้ครับ Tyme Topic ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะครับก็น่าจะได้มาแบ่งปันแล้วก็มาช่วยเตรียมสอบใหม่อีกครั้งนะครับวันนี้ครูพิทายไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ